หุ้นกลุ่มที่ สี่ หุ้นวัฐจักร หุ้นวัฐจักรมีทั้งวัฐจักรระยะสั้น สองถึงสาม ปี เช่นกลุ่มสินค้าเกษตรไปจนถึงกลุ่มวัฏจักรระยะยาว เช่นกลุ่มโรงกลั่นน้ำมัน ที่ต้องใช้เวลาในการสร้างโรงกลั่นในแต่ละรอบ แปดถึงสิบ ปีเลยทีเดียว หุ้นกลุ่มนี้สามารถทำให้คุณเป็นเศรษฐีหรือเป็นยาจกได้ในเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี หากคุณเข้าถูกจังหวะตอนวัฏจักรเป็นช่วงต้นๆของขาขึ้น คุณอาจได้กำไร สามถึงสิบ เด้งภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณเข้าผิดจังหวะไปซื้อตอนวัฏจักรขึ้นถึงขีดสุด คุณอาจขาดทุน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกัน อืม ฟังดูไม่น่ายากนี่ แค่ขยันติดตามข่าวบ่อยๆจริงไหม อยากจะบอกว่าความจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ ใครที่คิดจะเล่นหุ้นกลุ่มนี้ ต้องมั่นใจว่าคุณมีความรู้เฉพาะด้านสูงมาก และขอแนะนำเฉพาะคนที่อยู่วงในของวงการอุตสาหกรรม ที่รู้การเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดเท่านั้น การเล่นหุ้นกลุ่มนี้ตามข่าวเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะคุณไม่มีทางที่จะรู้ลึกและรู้ก่อนผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนั้นได้ ถ้าคุณเล่นตามข่าวหรือเล่นตามอารมณ์ตลาด คุณอาจเสี่ยงซื้อช้าและขายช้ากว่าคนในวงในเป็นปีเลยทีเดียว เทคนิคการเล่นหุ้นกลุ่มนี้ให้ได้กำไรคือ ต้องเตือนตัวเองเสมอว่าสาเหตุเดียวที่คุณจะซื้อหุ้นกลุ่มนี้ คือส่วนต่างของราคาหุ้น นั่นหมายความว่าคุณต้องมองให้ออกซื้อตอนวัฏจักรเริ่มขาขึ้น และต้องขายเมื่อตลาดกำลังคิดว่ามันเป็นขาขึ้นเต็มตัว ย้ำนะคะ ห้ามขายในจังหวะที่ในตลาดคิดว่าเป็นขาลงโดยเด็ดขาด เพราะนั่นหมายความว่าคุณขายช้าไปแล้ว หลายครั้งเราจะเห็นคนที่เข้าใจอุตสาหกรรมนี้ดี จะขายหุ้นจำนวนมากออกมาก่อนวัฏจักรจะกลับตัวเป็นขาลง ล่วงหน้าเป็นปีเลยทีเดียว ดังนั้นคุณต้องยอมมอบตัวขายขาดทุนทันทีเมื่อคุณคิดผิด และสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามรอปันผลโดยเด็ดขาด คนที่ติดดอยหุ้นกลุ่มวัฏจักรส่วนใหญ่เป็นเพราะรอรับปันผล ในช่วงที่บริษัทกำไรสุดๆบนยอดดอยของวัฏจักรรอบนั้น ตอนหน้าเรามาเจาะหุ้นกลุ่มที่ห้า หุ้นเทิร์นอราวกันต่อ ห้ามพลาดนะคะ